สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะวันนี้ต่ายเอาภาพบรรยากาศของนักกีฬาจากต่างชาตินะคะที่ได้เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อทำการแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกค่ะและคลิปนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศของนักกีฬาวอลเลย์บอลจากทีมชาติบราซิลค่ะหลายๆคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะสำหรับกาบี้ดาวตบหัวเสาตัวหลักของทีมชาติบราซิลนะคะดูจากในรูปได้เลยนะคะที่ต่ายโชว์ให้ดูอยู่นี้นะคะกาบี้นั้นได้รับทั้งดอกไม้แล้วก็ถุงของขวัญเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยค่ะทุกคนนักกีฬาดาวตบจากทางบราซิลเดินทางมายังเชียงใหม่แล้วนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยที่อยู่ในเชียงใหม่นั้นก็ไปต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะอบอุ่นมากๆนะคะและนี่ก็ถือว่าเป็นภาพที่ทาง บราซิลเขาเป็นคนเผยแพร่นะคะทางสมาคมวอลเลย์บอลบราซิลเนี่ยเขาก็ได้เผยแพร่ว่าการที่นักกีฬาของเขาเดินทางมาทำการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยนั้นแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยให้การต้อนรับนักกีฬาของเขาเป็นอย่างดีค่ะเขาได้เอ่ยปากชื่นชมคนไทยด้วยนะคะแล้วก็ชื่นชมแฟนๆชาวไทยที่มีการต้อนรับค่ะนี่แหละค่ะต่ายก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็มีคลิปวิดีโอค่ะที่เผยแพร่ออกมานะคะซึ่งเป็นคลิปวิดีโอของทางสมาคมวอลเลย์บอลของบราซิลนะคะที่เขาได้ โชว์ให้เราได้ดูกันค่ะ และนอกจากกาบี้แล้วนะคะการต้อนรับนักกีฬาท่านอื่นๆเนี่ยนะคะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ให้การต้อนรับอย่างดีเช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่อยู่ในตำแหน่ง MB นะคะหรือตัวตบหัวเสาของทางบราซิลนะคะนี่แหละค่ะพอเห็นภาพเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้เรานั้นประทับใจอย่างมากนะคะต้องขอขอบคุณ FC ที่อยู่ทางเชียงใหม่ด้วยนะคะที่คุณแสดงออกการเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะขอชื่นชมเลยค่ะเห็นภาพแล้วก็บรรยากาศแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ต้องขอชื่นชม ชาวเชียงใหม่นะคะที่มีการต้อนรับนักกีฬาที่มาจากทั่วโลกนะคะทำให้เราเนี่ยได้รับคำชื่นชมนะคะนี่คือเสน่ห์ของประเทศไทยนี่คือมิตรภาพที่ดีของคนไทยเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆนะคะ ดังจะเห็นในรูปเลยนะทุกคนกาบี้เนี่ยได้ของเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ นี่ค่ะก็มีคนพูดด้วยนะคะบอกว่าขอให้คุณทำผลงานอย่างเต็มที่นะขอให้คุณทำผลงานได้อย่างที่คุณคิดนะก็มีการ ให้คำอวยพรนะคะแล้วก็กล่าวคำพูดดีๆกับนักกีฬาทั้งนั้นเลยค่ะแต่ก็เอาภาพบรรยากาศนะคะของทางฝากฝั่งนักกีฬาบราซิลมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ